ตอนนี้ก็มานั่ง มานั่งกินเบียร์เนาะ วันนี้เจ้าภาพก็จะจับจับไม่มาปลาเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเจ้าสาวเนาะ บรรยากาศในงานก็ คนร้ายเติบ โอ้ประท่านเปิดคลิปสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูทุกคนเด้อตอนนี้น้องตายมาลองหมู่เนาะลองเท้าหน่อยเนาะ อันนี้ก็ยิ้มได้อยู่ อ่ะสบายดีมั้ย เดี๋ยวเสื้อจะได้ กันเน่า โอ้เจ้าภาพด้านพี่น้องซื้อไหม เอาบรรยากาศในงาน แต่ว่าแขกจะเมื่อเบิร์ดละ โอ้นั่นยูทูบเบอร์นะ ยูทูบเบอร์ ไม่ต้องแอด เนี่ยฮะ ปวดไปพ่อพระเจ้าค่ะ เออ
บ่เห็นอายมา เมียนี่นาสุดแสนเอา ปาทิมลูกเมียกลางทาง หัวใจต่างแท้ปีนี้ ผัวบ่มาเฮือนหรืออายเสียเพื่อนหลงเฮือนหลงที่ เดือนสามกลายเป็นเดือนสี่เมียอยู่ทางพี่แสนทรมาน อุ้มลูกนั่งคอย ใจลอยคิดเห็นแต่หน้า วันนี้น้องบ่มีค่า อายควันตาคงบ่ต้องการ หรือมีสำรอง ใจสองที่น้องกายผ่าน เมียนี้คอยผัวขึ้นมา ลูกยังต้องการให้อายกลับมา
เขาไม่ปลามันมาแลกกระจึกจึก มาแลกหม้อกระจึกจึก
พี่เพิ่นได้มา
เฮ้ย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  เฮ้ย
เพราะว่าเยียบก็ได้แต่ไปเหยียบพี่เพิ่นน่ะ
เฮ้ยสองสองเถาเยี่ยมแม่เขาทายเอาเนี่ย ทายเอาเนี่ยทายเอาเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แม่เจียวกูว่าสิไปหาครูกูหาบ่ได้
อย่าปาก
บ้านหนองแร่ดี
เฮ็ดแน่นี่ตีเฮ็ดแน่นี่ตี ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
กูโดนบ่ได้ยิ้มพ่อบาทกูซื้อแล้วก็ร่างกาย
เอาเด้อ
โอ้ไม่ได้ผู้ชุกอะไร
เงียบไม่ตี
ว่าบ่ว่า กินเอ๊ะเขาจะมาแค่
ฮะ ได้ได้ ได้บ่เป็นหยังดอก เออ น้องพี่น้องตอนนี้ก็ นั่งแกก แกก็เมื่อมักได้ได้นะ
สังกันเราอะไรมึงอาจจะพูด นั่นน่ะ
เออ บีติดกระเป๋ามันอ่ะ ผมกินนะ ผมกินนะ
ปกติของพวกเขากับข้อใจเนาะอาสั้นฝากเป็นเกียรติให้กันแล้วเลยม้วนๆน้ำกันพี่น้องนุ่มหน้าน้องหนาวฝากเป็นเกียรติให้ฮอตออนน้ำกันพี่น้อง
เยี่ยมเบิ้ง แม่ทม เฮ็ดจังสิวะ
อือ โอ้ยเด้นะ โอ้ยเด้นะ
อันนี้ก็ คือโอ้ย
ตีเข้าอยู่
อันนี้ก็คือ
ปืนฟ้า
อาหารในงานเนาะพี่น้องมีปิ้งจีนแล้วก็
ปืนฟ้าดามาดาพุ่งดังข้างสาวน้ำในป่าเพิ่งเดิมสุมพยางน้องข้างปีทำมานอนหนาวนี้ทรงกะสุมผ้าก็หายน้ำใจแม่ถึงตายทนอยู่พระทูแม่ตู้กระบอกให้เพียงวันเอแต่ว่าพี่มาหนาวหัวใจ
มีมาเพีย มาเพียนี่ขาดบ่ได้ไผเห็นก็ขาดบ่ได้
แต่ว่าพี่มาหนาวหัวใจมาหนาวภายในพิงไฟกระบอกอุ่น ถ้าได้คุณมาเป็นคู่ซ้อนเป็นคู่นอนร่วมมอนกับคุณ แค่ข้างสองกลางว่ากุมเนื้อนี้นะบุญก็คงเสียอุ่นไม่เบาเขามีสู้สู้สมดมกินอายพิษดูสมคนกลุ่มกี่เท่า พระเจ้าหนาวนิ่งเป็นแห่งก็ได้แต่เน้นนำดอกเบิกเงินขึ้นใหญ่หลายปีนั้นก็หันมาพอใหม่มาแล้วใจมองแล้วก็แนวสู่บ่มีสู้มือนี้มีแต่ความเหงาบ่มีเสาเคียงกายก็อยู่ภายในดังทั้งใจอายไม้ของเคียงคู่บ่มีผู้อยากได้ใจบางกางนี้อังเกเดเราตนเดโนพุ่นผู้สูงเชิญเชิญกะมือละต่อยบ่เหลียวบ่เหลียวกะมือละต่อยบ่เหลียวลมพัดเพียวเหี่ยวไปแม่ตีนอนอิงสาวให้อยู่ให้นะค่อยน้องของพัดกุมมอละสุ่มลมทางก็เสียงลมพัดดึงกันนี้ก็สู่ห่วงหา ไกลนานจะมีตาต่อพี่แต่นาวพี่นี้ยังไม่มีคู่สอนมันเศร้าใจเรามันมอง
จะไม่แน่เบิ่งอีหยังอีนี่ก็ได้
มันเศร้าใจเรามันมองลมหนาวลมดอกได้แต่จ้องคงคอย พันทุกกระพุ้งดา
แม่มาแม่มา
ลมลงตั้งไอ้นอนหนาวกับตายฟ้ามันก็อุ่นเพียงกายหนาวรักหนาวใจหนาวเอดงเดแม่มาตุ่มสุมไฟอ้ายบอกแต่ก่อนจังเว้าหนาวจ่อยก็จัง
เอาไปเขียนกระโหลกเลยตี พอด
เดี๋ยวนี้บางนอนค้างเสาไฟมันหนาวใจหนาวสวงผูกวักลงเล่นกินไปจอยนอนคอยดอกดอกเดียไปควงไม่สร้างจำให้พี่คอยวันไหลเด้ หลายเด้วันจะจอยเบาง่อยคือหลายหวานจะจอยเบาง่อยคือหลายจนสิตายคงดาวหลุดว่าเอาสายซ้ำบ่เอาโอ้ ยสายซ้ำ เอาเดี๋ยวพอเอามาขันวันมาขนาดมาเนี่ยโอ้ยจะเป็นสร้างคนก่อนดีเนี่ยเนาะทั้งอาจารย์เสียงทั้งอาจารย์เอนี่ดิ <laughs> มื่อนี้กินเบียร์แซ่บแน่นอนมาดิ เอ้า วัดทุ่งพุงนานา วัดทุ่งกับพุงนานา ลงเอนอนหนาวเกิดตายฟ้ามันก็อุ่นเพียงกายหนาวรักหนาวใจหนาวในดวงเดแม่มาตุ่มสุมไฟอ้ายบ่งแต่ก่อน
เบิ่งไอ้กล่องกูดิ
จังเมาหนาวจ่อยก็จังเยี่ยวนี่บางนอนค้างเสาไฟมันหนาวใจหนาวสูงกับผู้พวกลงดินบินไปจอยนอนคอยดอกดอกเดียไปคงไม่ซ้ำมาจำให้พี่คอยวันไหลเด้ ลายเด้บัดจะจอยเบาอ้อยคือลายหวานจะจอยเบาอ้อยคือลายจนสิตายคนหนาวหล่นว่าเอาสายซ้ำบ่เอาโอ้ยสายซ้ำ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ใกล้สิเมื่อแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิเมื่อแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิถอกเอาซีนเมื่อเนาะ
เอาที่เมื่อน้องตายเด้อ
เอาถอก อย่าปาก
ต่อที่เมื่อน้องตาย
เอาถอกเอาเลย
เจ้าอยู่ ต่อที่เมื่อน้องตายเด้อ
ตอนนี้น้องต่ายก็มาแต่งานดองเนี่ยเนาะพี่น้องเป็นงานดองของหมู่เนาะพี่น้อง หมู่เฮียนนำกัน คนไกลๆเที่ยงนี่แหละ เมื่อคืนนี่ก็ไปซอยเบียกซอยงานมาจน เลิกแล้วก็มาอาบน้ำไปใหม่เนาะ <laughs> ไปใหม่ เพราะก็เบาผูกแขนน้ำเบาเฮ็ดกินน้ำเนาะพี่น้อง ก็บ่มีเงินได้ซอยเพิ่นไปสองแสนเนาะคันมีหลายก็สิซอยหลายอยู่เพราะว่าหมู่คนนี้ดีดีพี่น้อง บ่เคยบอกให้น้องต่ายจักเทื่อแล้วก็ว่าแต่น้องต่ายใส่ไปใส่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายแหน่เด้อ บ๊ายบาย